พี่คำสิงรู้จักผู้ใหญ่ตอนไหนอ่ะ
โอ้ยรู้จักพร้อมทุกคนแหละ
บ้าทุกคนเขารู้จักตั้งหลายปีก็มีนะเพราะทุกคนไม่ได้นะ
รู้จักตอนที่เป็นข่าวนั่นแหละ
อ๋อเป็นข่าวรู้จักไหม
ฉันจำได้เลยวันนั้นอ่ะฉันไปถ่ายโฆษณา
แล้วเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
แล้วตอนพักกองปุ๊บช่างแต่งหน้าทีมงานแบบ ทีมงานที่อยู่ในห้องแต่งตัวพวก costume พวกอะไรเงี้ยก็พูดกันว่าเนี่ยดูข่าวเลยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาไลฟ์ประกาศนู่นนี่นั่นนี่นั่นนี่นู่น
เออ
ฉันก็ไม่ได้สนใจสักพักหนึ่งเขาบอกว่าเนี่ยเบสชวนมาออก รถรับผู้สิเพราะว่าเขาโสดแล้ว
คนนั้นชื่ออะไรคนนั้นเป็นใครอ่ะคนที่คนคนที่คนบอกเป็นใคร
ฉันก็ว่า ช่างแต่งหน้าทำผม costume อ่ะไม่รู้ว่าไปงานถ่ายโฆษณาก็แบบจำจำชื่อไม่ได้แล้วแต่ทั้งทุกคนในห้องก็คือพูดเรื่องเธอหมด
เอาดิ เอาดิ
แล้วฉันก็เลยหยิบโทรศัพท์ฉันขึ้นมา search ไว้ว่าแบบเขาคือใครวะอะไรเงี้ย ใช่พอ search เสร็จปุ๊บทีนี้ฉันก็ไม่ได้สนใจจนพี่แจ็คแฟนฉันนะลงรูป กับเธอ แล้วฉัน follow พี่แจ็คอยู่
อ๋อ อ๋อรูปที่ว่าฉันไปกินข้าวกับพี่แจ๊คกับพี่ตันใช่ไหม
เออฉันก็เลย เห็นเธอในบ้านลุงใช่ไหมฉันก็เลยทักไป ดี เอ็ม ไปนั่นแหละ
อ๋อนี่คือที่มาที่ไปนะต้องไปขอบคุณ
ที่มาที่ไป
<coughs> อะไรนะ <coughs> พี่คอสตูมที่แบบว่าไปบอกว่าเอาเพื่อนไปเรียนมาขึ้นรถรายการ
เอออะไรอย่างเงี้ย
ถ้า รู้จักกันนะครับทุกคน
ใช่ค่ะ แล้วก่อนวันไปถ่ายรถละผู้อ่ะฉันก็นั่ง search ข้อมูลเธออะไรเงี้ย
อืม
ฉันก็นั่งท่องเว้ย
ว่า
ว่าเธอเป็นใครมาจากไหนลูกเธอชื่ออะไรอายุเท่าไหร่
ท่องเลยเหรอ
ใช่ฉันกลัวไปหาเธอแล้วฉันแบบไม่รู้จะถามอะไรแกแบบว่าไม่รู้จักกันด้วยออกปะฉันก็นั่ง search นั่งหาว่าอ๋อเขามาจากฟินแลนด์เขาอยู่ตรงนี้ตรงนี้เขามาอยู่ที่นี่เขามีลูกแล้วนะลูกเขาอายุเท่านี้เท่านี้อย่างเงี้ย
อืม
เพื่อที่จะมีเรื่องคุยกับเธอ
ถ้าพี่คอสตูมคนนั้นดูอยู่ก็ ทักมาหาผมเลยนะครับผมจะไปเลี้ยงกาแฟ
โอ้โห
ถ้าแบบว่า ไม่แบบเราอุตส่าห์ได้บอกรายการดังเพราะเขาเนาะแบบถ้าไม่มีพี่เขาเราคงไม่ได้ออกรายการรถแล้วพูดรายการดังแบบเยอะขนาด
แหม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 
ผมจะมอบของขวัญให้พี่พี่คอสตูมนั้นอยู่ไหนนะ ถ้าคลิปนี้แบบ <coughs> ฝากถึงพี่หน่อยนะฮะ <coughs>
แล้วตอนนี้ฉันไปสัมภาษณ์เธอเธอรู้ไหมว่าฉันไม่รู้อะหรือว่าฉันเล่นเนียนมาก
จริงๆแล้ว ช่วงนั้นเราก็ไม่รู้ว่าใครรู้จักเราหรอกเพราะช่วงนั้นเราคือช่วงนั้นคือเราก็ ค่อนข้างแบบว่าคนให้ความสนใจเยอะเราก็ไม่รู้ว่าใครรู้จักเราก่อนหน้าหลัง รู้แต่ว่าเชิญมาก็คงต้องรู้จักอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ฉันสัมภาษณ์เธออะเธอไม่เอะเลยเหรอว่าแบบ ว่า
อืม อีบิ๊กอีบิ๊กเรียกอีบิ๊กไปนะตอนไหนมีหรอ
ไม่เคย ไม่เคยเหอะ
แต่นะเธอพี่น้องเริ่มจากฉันนะเธอ
ใช่ พูดคำหยาบกับบิ๊กน้อยสุดละ
นี่เราใครว่าคำหยาบ ครั้งเดียวรู้สึกประหลาดประหลาดใจมากโอ้ตายเนี่ยพี่ยอมแต่น้อง
ขายของเมื่อคืนเบสดูตื่นเต้นมาก หนูไม่ได้ตื่นเต้นนะ แต่หนูไม่รู้ว่าแบบ จะพูดอะไร คนมันเยอะอะทุกคนหลังกล้องคือเยอะมาก ไม่มีที่นั่งอะเธอคนแน่นไปถึงตรงแบบ ลิฟต์อะ คือโต๊ะกินข้าวไม่มีที่นั่ง แล้วทุกคนก็ยืนอัดอัดอัดกันอะ
หมายถึงว่าเรา เราไปบ้านพี่เจนสองครั้งใช่ไหม
ใช่ไอ ไอตรงที่เรานั่งกินเล่นกันอะตรงนั้นก็คือไม่มีที่นั่งเลยเว้ย ก็คือทุกคนแบบยืน แน่นไปตรงถึงลิฟต์อะถึงห้องน้ำอะ
หน่อยก็ไม่ได้หรอกเขามาให้คนร้านที่ที่แพ้ขึ้นห้องนอนนะเราตอนนั้นเราได้ขึ้นห้องนอนเจนนี่พี่เจนนี่
ข้างหลังอะ
เจนนี่บ่อยคนขึ้นห้องนอนมาไงได้พี่น้องมีแขวนก็เป็นเบ็ด
เมื่อวานฉันก็ขึ้นไปรอที่ห้องนอนพี่เจนนี่กับน้องยูจิน เพราะว่าข้างล่างคนเยอะมาก เบสพูดผิดผิดถูกถูก
แม่รอ
เกรงใจไงคะบิ๊กเขามาเปย์ตลอดเลยก็เกรงใจ
แม่รอไปตั้งแต่สองทุ่มเมื่อคืนนี้ครับผม คอยกับกดแล้วกูอยากกดบ้งแล้วกูอยากขึ้นเมื่อไหร่จะเทียคือนั่นไหลเนี่ยคือนั่นกับ เสร็จแล้วเกือบหกทุ่มไหมอะไรเมื่อคืนหกทุ่มไหม
ใช่เที่ยงคืนอะ
อากาศเริ่มหนาวแล้ว แต่วันนี้เปลี่ยนสัญญาณดี ขี่มาไม่เคยสะดุดเลย อยากให้ทั้งสองทำนะ
ขนาดเมื่อวาน ขนาดเมื่อวานเขารีบกันมากๆแล้วนะเพราะว่าพี่เจนนี่เขาไม่อยากไลฟ์เกินเที่ยงคืนสุดท้ายก็เกิน
เขาบอกว่าอยากให้ทุกคนอยากให้ทั้งสองทำน้ำหอมมาขายมานะ หรอ
ใครทำน้ำหอม
เขาบอกอยากให้เราทำน้ำหอมมาขาย
เธอกับฉันน่ะเหรอ
พี่น้อง ก็จะขายน้ำหอม
สัญญาณไม่ดี
ก็จะขายน้ำหอมเนี่ยขายเดี๋ยวไม่มาล่างมาได้บ่ จะฝากให้อื่นเป็นเป็นโรคประสาทก่อน ประสาทเลย
<laughs> ทีละอย่างก่อน
คุณบอกว่าต้นกำเนิดบีบีนี่มาจากเจนนี่พี่เจนนี่นะบอกไว้ก่อน พี่เจนนี่เป็นคนเห็นคลิปผมมาเด้อ เป็นน้ำหอมคู่
น้ำหอมฟินแฮง มีคนบอก
โอ้ จะให้ฟินแหงของทุกพื้นที่อะไรนะ ลองคิดชื่อแบรนด์ไว้เลยกันนะ
ก่อนจะไปน้ำหอมกดยาดมกันค่ะทุกคน ทีละอย่าง
แม่บอกว่าถ้าไม่ถึงล้านชิ้นแม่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 ไม่ทำน้ำหอมขายแน่นอน
มันกระตุกป้าทุกคนหรือว่าเบสกระตุกอยู่คนเดียว เบส taste ดีเรื่องน้ำหอม กระตุก
อย่าเริ่มฮาลาเฮลาฮา เฮลาฮาแล้วบอก
เบส taste ดีทุกเรื่องค่ะ เราต้อง taste ดีไว้ก่อนนะคะ เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
เริ่มขึ้นภูเขาแล้วเธอท่านี้นะ นี่มัน
ใช่ใช่ใช่ของเธออะกระตุกของฉันอะปกติใช่ไหมทุกคนทุกคนได้ยินเสียงหนูปกติปะหรือว่าพอกระตุกแล้วมันกระตุกหมด
พูดไปเลย แล้วในระหว่างที่ฉันกระตุกเธอก็พูด พี่น้องไปถึงคู่แม่
ของเบสปกติ
ผมอ่านว่าคนที่ดูเราเนี่ยเป็นคนภาคไหนบ้างเนี่ยจะได้พูดเผื่อจะบอกสันคนภาคกลางแล้วจะบอกกลางว่าพี่น้อง อ่านเบ้าไทย
เธอก็พูดได้นี่แบบเวลาพูดกลางก็กลาง
พูดได้อยู่แต่ว่า คนภาค
มันก็ไม่ได้มีกลิ่นอีสานติดมากนะเวลาเธอพูดกลางอะ กระตุก ของบิ๊กกระตุกของเบสชัด รถวิ่งอยู่ค่ะทุกคน ค้างไปแล้วน่าจะ กำลังขึ้นเขาอยู่ ว่าจะพยายามอยู่นะคะ หนูรู้สึกว่า หนูต้องแต่งหน้าได้บ้างละเผื่อไปเที่ยวต่างประเทศเผื่อไปเที่ยวต่างจังหวัด จะได้แต่งเองได้ ทำไมบิ๊กหายไปนานจังอะตายละ ทำไมปล่อยให้หนูพูดอยู่คนเดียว แกล้งหนูปะเนี่ย แกล้งให้หนูพูดแน่เลยอะแล้วตัวเองก็แบบแอบฟังแน่ๆเลยอะ เบสอยู่คนเดียวคนดูไม่ลดเลย <laughs> ขอบคุณนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากเลย <laughs> ฟังแต่เสียงก็อยู่กันเนาะเจ็ดพันคน <laughs> บิ๊ก จริงๆ หนูกับบิ๊กก็โตมากับดราม่าเหมือนกันนั่นแหละทุกคนมันไม่ได้ว่ามีใครดราม่ามากกว่าน้อยกว่าหรอกแต่ว่าคือบิ๊กเขาเป็นผู้ชายเนาะเขาจะมีความแบบบางทีเสียงในหัวมันดังได้อะไรเงี้ยแต่ว่าพอไปเป็นผู้หญิงอะเสียงในหัวมันดังไม่ได้ค่ะ คือ สังคมมันมีสองด้านอะเป็นผู้หญิงอะทำอะไรมันเสียหายมากกว่าผู้ชายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆนะคะ เอ่ออ่าอะไรอะ ไลฟ์รอเบสไลฟ์ นี่ไงหนูต้องทำแล้ว ถ้าไม่ทำอ่ะก็จะคนบ่นเยอะ บิ๊กกับแม่ก็จะบ่นเพราะแม่ก็เห็นด้วยกับบิ๊ก ไม่มีใครเข้าข้างหนูเลยว่าการไลฟ์เนี่ยเดี๋ยวคนเบื่อทุกคนบอกว่าให้ทำ เอ่อไลฟ์ร้องเพลง ร้องเพลงให้ไปรอดูบนเวทีดีกว่า จะได้ร้องอีกไหมเนี่ยอยู่ที่บอสอะอยู่ที่เขาสั่งค่ะ หัดไลฟ์บ่อยๆเบสไปญี่ปุ่นเมื่อไหร่ ก็น่าจะปีใหม่นะคะตอนนี้หนูถ่ายละครฉ่ำเลยเพราะละครจะออนพฤศจิก
Chilling in the blind zone ทุกวันก็ยัง alone just a shadow in your daylight แต่เธอคือ moonlight ที่ I like baby you don't know you're in my heartbeat love you soft แบบที่ไม่ make a scene don't need reply
ทำไมบิ๊กหายไปนานจังอะ
You smile and that's everything.
ทำไงอะหนูต้องทำอะไรเนี่ย แล้วคนก็ไม่ลดเลยนะ ฟังแต่เสียง เอาของแป๊บหนึ่งทุกคน